วันนี้พี่ดูอะไร อี พี สอง สวัสดีค่ะ วันนี้เนี่ยเรียกว่าจริงๆตั้งใจจะพูดถึงซีรีส์ขึ้นหิ้งในดวงใจสายฝั่งจีนนะคะ แต่ว่าให้บังเอิญที่ เมื่อวานนี้ ไปเจอ คนเขียนโพสต์โพสต์หนึ่งในกลุ่มดูซีรีส์จีนอะไรเงี้ยนะคะ แล้วเขาก็ แนะนำสั้นๆลงรูปซีรีส์เรื่องหนึ่ง ซึ่งเรารู้สึกว่า เอ้ย สะดุดคือก็ก็ดูน่าสนใจดี คือเขาเปิดมาว่า เออ พระเอกไม่ค่อยหล่อนะ แต่เล่นดีแหละ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเรารู้สึกว่า เออ ดูเหมือนพล็อตน่าสนใจ ก็เลยเปิดเข้าไปดูนะคะ ซีรีส์เรื่องนี้ชื่อว่า Before We Get Married หรือว่าใน วี ที วี เนี่ย ตั้งชื่อไทยว่าสองเราเพื่อนไม่จริง ซึ่งจริงๆแล้วเรารู้สึกว่า เออ ชื่อเรื่องมันดูไม่ค่อยเกี่ยวกับ เกี่ยวกับเนื้อเรื่องเท่าไหร่ ไอ้ ไอ้เรื่องเพื่อนไม่จริงนี่มันเป็นปลายเหตุมากๆนะคะ ก็ ก็รู้สึกว่า เออ ชื่อเรื่องภาษาไทยไม่ค่อยตอบโจทย์อะ คือถ้าคนอ่านแบบแปลไทยอาจจะรู้สึกไม่อยากดูหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ เรื่องนี้เนี่ยเป็นซีรีส์ไต้หวันค่ะ ซึ่งเราตอนแรกเราไม่รู้ เรานึกว่าเป็นซีรีส์จีน แล้วพอดูเสร็จคือ พอเริ่มเข้าไปดูแล้วแบบ อ้าว เป็นซีรีส์ไต้หวันแบบไต้หวันไต้หวันเลยอะ คือเรา Amazing มากนะ เพราะว่าที่ผ่านมาค่ะ เราดูซีรีส์ไต้หวันหลายๆเรื่อง แล้วพบว่าแบบ เออ มัน อาจจะ อาจจะไม่รู้นะ อาจจะเป็นเรื่องที่เราดู มัน มันไม่เป็นไปอย่างที่คาดหวังก็ได้อะค่ะ เรารู้สึกว่า เฮ้ย ซีรีส์ไต้หวัน ช่วง ช่วงหลังๆเนี่ย มัน มันขึ้นมาสู้ซีรีส์จีน คือเกาหลีไม่ต้องไปเทียบเนาะ <laughs> มันก็จะเทียบซีรีส์จีนไม่ค่อยได้แล้วไหม อะไรอย่างเงี้ย การแข่งขันหรืออะไรเงี้ย ดาราส่วนใหญ่ก็ move มาเล่นที่จีนแผ่นดินใหญ่กันหมดแล้ว production ต่างๆ เสื้อผ้าหน้าผมไปจนถึง location เรารู้สึกแบบ เฮ้ย มันดูเชยจังเลย คือไม่เหมือนสมัยก่อนที่เราดูแบบ เอฟ โฟร์ รุ่นแรกหรืออะไรอย่างงี้เนอะ แล้วมันแบบ โอ้ ตอนนั้นซีรีส์ไต้หวันแบบมาแรงพอสมควร แต่ตอนนี้เราพบว่า เอ้ย มัน มันแผ่วไปเยอะอะไรเงี้ย แต่เรื่องนี้เนี่ยคือ ไม่ว่าจะเป็น production ฉาก costume หรืออะไรต่อมีอะไร มันดูไม่เชยเลยนะ แล้วมันก็ดูแบบดี cast ตัวละครต่างๆ ทั้งหลายที่เล่นก็ดีนะคะ ก็ จัดว่าเป็นซีรีส์ที่แบบ เอ้ย รู้แล้วทำไมมัน ค่อนข้าง มาแรงแซงโค้ง จริงๆเป็นซีรีส์เก่าแล้วเหมือนกันนะคะ ประมาณปี สองพันสิบเก้า คือดิฉันก็อย่างที่บอกค่ะ เป็นสาย delay ดูทีหลัง แต่แบบ โอ้ย หวีดหนักมาก อยากบอกว่าเรื่องนี้แนะนำเลยนะคะ ใครที่แบบ มันเป็นสไตล์โรแมนติกดราม่านะ อยากแนะนำเลยว่าแบบ เอ้ย อยากให้ดู เพราะว่าไม่ยาวด้วยค่ะ แค่ สิบสาม ตอนเอง เราแบบ ตีรวดวันเดียวจบเหมือนกัน แบบดูทีเดียวเหมือนกันนะคะเขาโปรยหัวเอาไว้ว่าความรักจะอ่อนแอที่สุดในช่วงก่อนแต่งงานจนถึงกำลังจะแต่งงาน คือการโปรยหัวนี่มันคืออ่านปุ๊บสะดุดนะ เรารู้สึกว่า เฮ้ย มันคือความจริงมากๆ มันคือเรียลมากๆจริงๆ เรื่องนี้ สะท้อนภาพ โคตรจริง <laughs> ต้องบอกว่าโคตรจริง ใครที่เคยกำลังจะแต่งงานหรือว่าแต่งงานแล้วหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย จะจะเข้าใจอย่างยิ่งเลยนะคะ เรื่องราวเขาเล่าว่าเหวยเหวยก็คือนางเอกเนี่ยโจเหวยเหวยกำลังจะกำลังจะวางแผนแต่งงานกับแฟนหนุ่มที่ชื่อหลี่เฮาอี ซึ่งทั้งคู่คบหาดูใจกันมาประมาณสักสามปีละ ความสัมพันธ์ก็ค่อนข้างมั่นคง พอสมควร แล้วซึ่ง พอช่วงระหว่างนั้นเนี่ยบังเอิญว่าไปเจอกับชายหนุ่มที่ เหมือนอยู่คนละคนละฟากกับเธอ คือ เป็นชายหนุ่มที่ perfect รวยเก่งฉลาด เป็นผู้ชายที่เรียกว่าแบบเหมือนกึ่งกึ่งเพลย์บอยซึ่งดูอันตรายมากก็คือฉูเคอร์หวนหรือว่าพระเอกของเรานี่เองนะคะ คือเป็นการเจอที่ไม่คาดฝันแล้วแล้วนางเอกเองก็มี bias กับพระเอกค่อนข้างเยอะ รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยฉูเคอร์หวนมันเป็นคนที่ไม่ควรเข้าใกล้เออไม่ควร มันมีสถานการณ์ต่างๆที่ทำให้ เหวยเหวยรู้สึกว่าโอ้อันตรายไม่ควรเข้าใกล้แต่ในขณะเดียวกัน การได้พบเจอหรือว่าพูดคุย หลายๆอย่าง ที่ คู่นี้คุยกัน มันทำให้สะกิดเรื่องราวบางเรื่อง มันทำให้เกิดอิทธิพลในข่วงความคิดบางอย่างของเหวยเหวยขึ้นนะคะ แล้วก็เลยกลายเป็นว่านางเอกก็ก็ลืมอีพระเอกนี่ไม่ได้ลบยังไงก็ก็ลบไม่ออกเหมือนกัน แต่เรื่องเนี่ยโยนปึ้งมาที่ ประเด็นปัญหาตั้งแต่แรกคือทั้งคู่ต่างมีแฟนอยู่แล้ว คือเหวยเหวยก็มีแฟนซึ่งคบกันมาสามปี ฉูเคอร์หวนที่ดูโคตรเพย์บอยเอาจริงๆก็มีแฟนที่คบกันแล้วก็อยู่ด้วยกันเนี่ยมาสิบปีแล้วชื่อเกาจือหยวนนะฮะซึ่งเป็นผู้หญิงที่ดูสวยไฮโซเลยแหละ แต่ว่าเรื่องราวเนี่ยมันเปิดมาตรงที่ว่า เอ้ย มันดูมีอะไร แปลกๆระหว่างคู่ของฉูเคอร์หวนกับเกาจือหยวนเหมือนกันคือไอ้คนที่คบกันมาสิบปีตอนแรกเราก็ตีความว่าเอ๊ะหรือว่าคือมันสามารถสื่อสารได้เลยว่าเอ๊ะพระเอกมันไม่เละมันเป็นคนไม่ดีหรือเปล่านะที่มันดูแบบเออคบมาสิบปีแล้วจืดจางหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องก็เล่าไปเรื่อยๆถึงกับว่า มันไม่ใช่ว่าใครไม่ดีหรือใครดีหรือว่าผิดหรือถูกแต่มันคือมีเหตุที่จะต้องเป็นอย่างนั้นนะคะ แต่หลังจากนั้นสถานการณ์ก็ก็พาให้ทั้ง ฉูเคอร์หวนแล้วก็เหวยเหวยก็ต้องเกี่ยวพันกันไปเรื่อยๆ อยู่ดีโดยที่แบบ เออเขาวางปมไว้ดีนะคืออยู่ดี อีกแฟนพระเอกก็ดันคิดว่าคิดเองเออเองว่าเออฉันจะขายบ้านหลังนี้จะ ย้ายไปบ้านหลังใหญ่ขึ้นเพราะคุณตำแหน่งสูงขึ้นนะคุณจะต้องมีหน้ามีตาแล้วเดี๋ยวเราจะได้ต้องแต่งงานด้วยแล้วก็ต้องย้ายบ้านคือทั้งหมดนางมโนแล้วคิดแล้ววางแผนเอง คือพระเอกนี่ก็หันมามองตาแข็งเลยนะมีความหันมามองแล้วแบบอืมถ้าเป็นเราดูสายตาอย่างเงี้ยแล้วดูทรงแล้วรู้สึกเลยว่าคนดูรู้สึกเลยว่า โอ้โห ไม่น่ารอดละ คือ <laughs> หมายถึงว่าความสัมพันธ์ไม่น่าจะไปไหนได้แล้วนะเนี่ย คือดู ดูไม่น่าใช่อะไรเงี้ย แล้วให้บังเอิญว่าอีเอเย่นเนี่ยก็ ก็พาไอ้นางเอกและแฟนเนี่ยมาดูบ้านหลังนี้ เพราะว่า อ้าว แฟนพระเอกบอกจะขาย เอเย่นก็พามาดู ซึ่งนางเอกกับแฟนเนี่ยก็ plan ที่จะซื้อบ้านด้วยกัน ก็เลยมาดูบ้านนะฮะ ฟากของนางเอกกับแฟนที่ดูรู้สึกมั่นคงเนี่ยมันเป็นความมั่นคงแบบ เป็นเราเราก็รู้สึกอึดอัด แบบเออนางเอกใช้เงินได้แค่วันละ หนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญ ก็คือเหมือนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทบ้านเราอะไรอย่างเงี้ย กินประหยัดอยู่ประหยัดไม่เคยซื้อข้าวซื้อของไม่เคยต้องแบบ ใช้ฟุ่มเฟือย จะไปเที่ยวแต่ละทีต้องวางแผน เจอกันได้แค่สุดสัปดาห์ เพราะว่าที่บริษัทห้ามเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ย คือทุกอย่างมันดูค่อนข้างอึดอัด แล้ว แล้วก็ ในฐานะคนดูมันก็จะรู้สึกแบบ เฮ้ย มัน มันใช่ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็แต่ว่า เรื่องก็เล่าว่านางเอกมันก็ยอมรับเงื่อนไขนี้ เพราะรู้สึกว่าเออเป็นแฟนกันทำอย่างนี้ก็ถูกต้องแล้วต่างๆนานา แต่พระเอกก็จะเข้ามาแบบ แทรก เรียกว่าอะไรอะ แทรกทางความคิดอยู่เรื่อยๆว่า อ้าวจริงเหรอ เธอต้องการอย่างนี้จริงหรือเปล่า หรือว่าเธอ คิดว่าทำแบบนี้มันดีใช่ไหม เธอมีความสุขใช่ไหม ไอ้ ไอ้ประโยคคำถามหรือสถานการณ์ที่หยอดมาเรื่อยๆอะ มันทำให้นางเอกแบบ เอ๊ยยังไง แต่ไม่ได้แปลว่า ว่า ว่า ว่าหวั่นไหวหรือชอบพระเอกหรืออะไรนะคะ แต่ว่าเริ่มถามคำถามกับตัวเองมากกว่า แล้วสถานการณ์ก็เหมือนกับพาให้ทั้งพระเอกนางเอกเนี่ยก็ต้องเกี่ยวกันไป เกี่ยวกันมาอีก มีต้องทำโปรเจกต์ด้วยกันใดๆ คือทั้งคู่มันเริ่มมีความรู้สึกถึงความดึงดูดนะ ในเรื่องในซีรีส์เนี่ย เอ่อ มันมีความดึงดูดต่อกันขึ้นเรื่อยๆ พระเอกก็รู้ตัว นางเอกก็รู้ตัว แล้วนางเอกเนี่ยจะเป็นฝ่ายที่คอยตัดอยู่ตลอดเวลา เพราะรู้สึกว่าตัวเองแบบมีแฟนแล้ว มีแฟนแล้ว จะแต่งงาน จะแต่งงาน เพราะฉะนั้นตัดพระเอกตลอดเวลา ตัดออกไปตลอด อีพระเอกนี่ก็พยายามจะห้ามใจ แต่เหมือนก็แบบ ก็ห้ามไม่ได้ที่จะอยากเข้าไปดูแลเธอ อยากเจอเธอ อยากอะไรอย่างเงี้ย อยู่ตลอดเวลา แล้ว เรื่องดำเนินมาประมาณครึ่งนึงก็พบว่า อ้าว คู่นี้ต้องมาทำโปรเจกต์ด้วยกัน เพราะว่าพระเอกเนี่ยเป็น เป็น เป็นซูเปอร์โบรกเกอร์ เป็นเหมือนแบบทำงานสายระดมทุนเรื่องของตลาดหุ้นหรืออะไรอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยต้องเข้ามาทำงานกับโปรเจกต์ที่บริษัทนางเอกจะต้องแบบระดมทุนเพื่อทำเทคโนโลยีใหม่ ทั้งคู่ต้องทำงานด้วยกัน มันยิ่งอยู่ใกล้กัน มันก็ยิ่งมีสถานการณ์ที่ทำให้ทั้งคู่แบบ เออ ต้อง ต้อง มีความเชื่อมโยงกันอยู่ตลอดเนาะ ไอ้ความห่วงใยของพระเอกนี่มันก็ไม่เคย ไม่เคยอั้นนะคะ พระเอกก็จะแบบ ไม่ปิดกั้นจนนางเอกก็แบบ โอ้ ตั้งกำแพงจนเหนื่อยอะ พูดเลยว่าแบบ เป็นนางเอกคงลำบากอะไรอย่างเงี้ย ก็ ทั้งคู่ก็เลยยังต้องแบบ นางเอกก็พยายามจะแบบตั้งกำแพงตลอดเวลาใดๆ ฟากฝั่งของความรักเนี่ย เอ่อ วันหนึ่งพระเอกเดินทางมาถึงวันที่ ยอมรับไม่ได้กับ หลายๆเรื่องของแฟนตัวเองละ คือความเข้ามาวุ่นวายกับชีวิต ความ เอ่อ ทำในสิ่งที่ไม่ได้ต้องการ แล้วก็ความวาแวต่างๆของแฟนนาง ซึ่ง ซึ่งเข้ามามากๆจนวันหนึ่งเขาบอกเลิกกัน แต่ว่า ฝ่ายเกาจือหยวนไม่ยอมเลิก เพราะรู้สึกว่าแบบชีวิตฉันคือผู้ชายคนนี้อะไรเงี้ย นางก็ไม่เลิกอะไรเงี้ยนะคะ เรื่องราวมันก็ ก็ขมวดเป็นปมอย่างเงี้ย ไปมากมายจนทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยทางออกของ ของคนคู่นี้มันคืออยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยนะฮะ คือเรื่องราวของ Before We Get Married เนี่ย มันเล่าเรื่องราวของชีวิตความรักของคนที่อายุ อายุโตโตเลยล่ะ สามสิบ กว่าหรืออะไรอย่างนี้เลยนะคะ จากในเรื่องนะคะ มันไม่ได้เป็นเรื่องแบบโอ้ยรักใสๆเธอกับฉันอะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นโคตรเรียลที่ ที่เราคิดว่ามันเจอได้ในชีวิตประจำวันเหมือนกัน คือ คนเราคบกันเนี่ย ไม่ว่าจะสถานการณ์ไหน ในฐานะ ในสภาพสังคมแบบไหน มันก็จะมี มันก็จะมีเรื่องราวที่มันอาจจะต้องเกิดความตัดสินใจ ทุกความรักมันไม่ได้เดินทางไปถึงคำว่าแต่งงานหรือ happy ending เสมอไป และทุก happy ending มันก็ไม่ได้แปลว่าก่อนหน้านี้มันจะต้องราบรื่นเสมอไปเหมือนกัน คือมันก็เรื่องนี้เป็น เป็นการเล่าเรื่องที่ดีนะคะ การวางพล็อต การวาง การเล่าเรื่องราวที่ดีว่ามันสะท้อนภาพความรักที่แต่ละคนเดินผ่านช่วงจังหวะชีวิตมา บางคนเป็นแฟนกัน คือพอมันผ่านช่วงโลกสีชมพูไปแล้วอะฮะ มันจะเจอกับความจริงที่ว่า เฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ย ความฝันของเธอกับฉันเนี่ยมันฝันเดียวกันไหม หรือแพลนที่เราวางร่วมกันเนี่ย มันเป็นเรื่องเดียวกันไหม หรือว่ามันยอมรับกันได้จากใจจริงทั้งคู่จริงๆไหมนะฮะ อีกประเด็นนึงคือการเจอคนที่ใช่ในเวลาที่ไม่ใช่ มันจะต้องจัดการยังไงกับทั้งความรู้สึกและความสัมพันธ์นั้น เรื่องนี้มันบอก หมดเลย เรารับรู้ได้ถึงความแบบ อึดอัดขัดข้องยังไงดี <laughs> อะไรอย่างเงี้ย คือพระเอกกับนางเอกนี่มันมีแรงดึงดูดต่อกันสูงมาก คือทั้งคู่ต่างมีความเติมเต็มซึ่งกันและกันเยอะมาก แต่ในเวลาที่ไม่ใช่อ่ะ ทำยังไงดีระหว่างสองคนนี้ โอ้ยคนดูก็ ก็หวีด คือ ไอ้การที่จะลุ้นให้เขาได้กันเนี่ยเราก็รู้สึกมันก็ผิดศีลธรรมไปนิดนึงเนาะ ไอ้คู่นี้มันก็ มันก็แสดงให้เราเห็นเลยนะว่า เอ้ย มันก็หวุดหวิดหวุดหวิดแหละ แต่ว่ามันก็จะมีเหตุที่ไม่ได้ก้าวข้ามเส้นศีลธรรมออกไปจริงๆนะฮะ เอ่อ เรื่องนี้บอกว่าเขาโปรยเอาไว้ว่าระหว่างเหวยเหวยกับเคอหยวนเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน คือมันไม่สามารถจะเป็นคนรักกันได้ แต่จะเป็นเพื่อนก็ยิ่งไม่ได้ เพราะมันก้าวข้ามผ่านเกินความเป็นเพื่อนไปแล้ว แล้วถ้าเป็นเพื่อนก็ไม่ได้ เป็นคนรักก็ไม่ได้ จะเป็นยังไงกัน คือนี่คือการหาคำตอบในซีรีส์เรื่องนี้เหมือนกันนะคะ ส่วนหนึ่งเราอยากบอกว่า Cast ของเรื่องนี้คือตัวละครเรื่องนี้ดีมาก คือเรารู้สึกถึงเคมีอย่างยิ่ง แล้วก็ความสอดคล้องเชื่อมโยงเข้ากันของตัวละครหลักๆ สี่ตัวที่คือพระเอกนางเอกแฟนพระเอกแฟนนางเอกนี่เลยนะ มันสอดคล้องกันมากอย่าง เหวยเหวยหรือว่านางเอกเนี่ย เราเขาถ่ายทอดว่าเป็นผู้หญิงที่ที่เข้มแข็งมุ่งมั่น เป็นคนที่พยายามแบบควบคุมตัวเองสุดๆ ให้อยู่ในร่องในรอย ไม่วอกแวก ไม่แบบไปตามทางแยกง่ายๆ แม้ว่ามันจะโอ้โหเย้ายวนขนาดไหนก็ตาม แต่สุดท้ายอ่ะคือสถานการณ์แล้วชะตาชีวิตเนี่ยมันก็ผลักดัน ให้นางเอกต้องแบบ ต้องเจอกับเรื่องลำบากใจตลอดเวลา สุดท้ายแล้วเนี่ย เรื่องก็ เล่าประมาณว่า เอ้ยจริงๆแล้ว เธอเป็นคนเดินออกไปเพื่อค้นหาว่าจริงๆแล้วตัวเองต้องการอะไรอยากทำอะไร มันบอกเหมือนกันนะคะว่าชีวิตผู้หญิงแต่ละคนเนี่ย มันก็คงมีทางเดินไม่เหมือนกันเนาะแล้วนางเอกก็ตัดสินใจที่จะค้นหาว่าจริงๆแล้วเนี่ย คุณค่าของฉันความฝันของฉันหรือว่าทางเดินของฉันน่ะคืออะไร การที่ได้เคารพตัวเองหรือว่ามีเส้นทางของตัวเองเนี่ยมันมันน่าจะดีที่สุด ไม่ว่ามันจะเป็นเส้นทางแบบไหนก็ตามนะฮะอันนี้ก็ก็ก็ นางเอกสะท้อนได้ดีมากส่วนชูเคอร์หวนหรือพระเอกเนี่ย มันโหสะท้อนภาพมาเป็นผู้ชายที่แบบหล่อรวย perfect อะฉลาดเฉียบคม ดูเพลย์บอยหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ในเบื้องลึกก็ซ่อนความไม่มั่นใจบางอย่างคือซ่อนความไม่กล้าคือดูเป็นคนแข็งนอกอ่อนใน ดูข้างนอกโอ้โหเฉียบมากแต่ข้างในคือเป็นคนที่ ค่อนข้างอ่อนโยนใส่ใจมี detail แม้กระทั่งกับแฟนตัวเองที่ เฮ้ยไม่ไหวแล้วต้องเลิกกันแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่แข็งพอที่จะแบบ ตัดร้อย หรือจริงๆมันควรจะเลิกกันมาตั้งนานแล้วแต่แต่ไม่กล้าที่จะพูดออกไปเพราะความเห็นใจเพราะความผูกพันหรือเพราะอะไรก็แล้วแต่ แต่สุดท้ายแล้วก็เป็นแต่สุดท้ายจริงๆเขาก็เขาก็เป็นผู้ชายที่ชัดเจนที่จะเลือกว่าเขาต้องการอะไรเหมือนกัน ส่วนเก้าจือหยวนที่ในบทของแฟนพระเอกอะค่ะ มีคนวิจารณ์ไว้ว่าเออบทเนี้ย หลายคนที่ดูแล้วพูดนะคะว่าโหบทเนี้ยมัน มันทั้งน่าสงสารและน่ารำคาญในคนคนเดียวกันน่ะคือผู้หญิงที่เอาชีวิตตัวเองผูกไว้กับผู้ชายคนนึงเป็นสิบปีเขาคือโลกทั้งใบของเธอ เพราะฉะนั้นเธอพยายามทุ่มเททำทุกอย่าง แล้วก็บอกว่าเนี่ยคือฉันทำเพื่อเธอ ฉันทำผิดอะไรเป็นประโยคที่แบบ คนดูรู้สึกรำคาญแต่ถ้าเราลงไปอยู่ในสถานการณ์นั้น มันมีเหตุการณ์อย่างนี้จริงๆว่าในโลกนี้เลยว่าเอ้ยเนี่ยผู้หญิงคนนี้เป็นเป็นผู้หญิงที่ดีมากทำเพื่อผู้ชายคนนี้ทุกอย่างเสียสละอย่างนั้นอย่างนี้ใดๆก็แล้วแต่แต่พอถอยออกมาเป็นในฐานะคนดูมันทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยจริงยูไม่เคยถามแล้วเขาอยากได้ไหม สิ่งที่เธอทำไปมันมันกำลังล้ำเส้นอะไรบางอย่างของเขาหรือเปล่า หรือว่ามันดูแบบ เจ้ากี้เจ้าการวุ่นวายกับชีวิตเขาไปไหม มันเป็น อันเนี้ยมันเป็นจุดเล็กๆในเรื่อง จุดหนึ่งที่ทำให้เรามองเห็นปัญหาของชีวิตคู่เหมือนกันนะฮะ แล้วก็บทสุดท้ายที่เราเห็นคือหลี่ฮ่าวอี ซึ่งเป็นแฟนของนางเอก อันนี้ยิ่งเป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นมาตรฐานที่ ผู้ชายฝั่งโลกตะวันออกเกือบทุกคนเป็น คือ เฮ้ย ฉันขยันขันแข็ง เก็บหอมรอมริบ อดทน มีแผนเป้าหมายชัดเจนว่าเราจะ มีเงินกันเมื่อนี่ ซื้อบ้านตอนนี้ เอ่อ แต่งงานตอนนี้ มีลูกตอนนี้กี่คน เป้าหมายคือเราจะต้องสร้างครอบครัวยังไง สุดท้ายแผนเกษียณเรายังไงใดๆ ซึ่งเราวางฝังไว้ว่าทุกทีแบบนี้คือผู้ชายที่ดี หัวหน้าครอบครัวที่โอเค แล้วผู้ชายต้องเป็นหัวหน้าครอบครัว ซึ่งหลิน ซึ่งตัวหลี่ฮ่าวอีเนี่ยก็เป็นอย่างนี้เลยนะฮะ ในเรื่องคือหลี่ฮ่าวอีเป็นอย่างนี้เลย คือที่คิดไว้แล้วว่า เอ้ยเนี่ยมันคือดีแล้วกับทุกคน ดีกับเธอด้วยจ้ะแฟน คิด คิดแล้วตัดสินใจแล้วเองเลย วางกฎเกณฑ์วางแผนเลย ซึ่งแรกๆแฟนก็ทำตามด้วยความ เออ มันก็คงดีแหละ อะไรอย่างเงี้ย แต่วันนึงพอโลกสีชมพูมันผ่านไป มันจะพบว่า เอ้า จริงๆนี่เธอได้คิดถึงคนข้างๆไหมว่า เขาสบายใจไหม เขามีแพลนเดียวกับเราไหม ความต้องการนี้มันใช่ของเขาด้วยหรือเปล่า แล้วสุดท้ายก็คือใช้คำว่ารักมาบอกว่า ก็เพราะฉันทำทุกอย่างก็รักไง แล้วทำไมไม่มีอะไรคือไม่มีส่วนของเธอเหรอ ก็มีเธออยู่ไง ก็ฉันวางแผนไว้ให้แล้วใดๆ เนี่ยมันเป็นจุดเล็กๆที่ ชีวิตคู่มัน มันจำเป็นต้องมีความ เข้าใจเคารพแล้วก็รับฟังกันเหมือนกันนะฮะ เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าเฮ้ยอะไรที่เราคิดว่าดีหรือใช่ นั่นแปลว่าคุณกำลังเอา standard ตัวเองตัดสิน แต่เป็น standard ของอีกคนหนึ่งหรือเปล่าด้วย เราค่อนข้างประทับใจกับแนวคิดและก็บทในเรื่องนี้ มากๆนะฮะ ก็เลยรู้สึกว่าเออ ก็คงต้องเล่าเรื่องนี้แล้วแหละ ว่ามันเป็นเรื่องล่าสุดที่ดูแล้วแบบตบเข่าฉาดว่าโอ้โหซีรีส์เรื่องนี้มัน เออมีน่าละดังมากๆตอนปี สองพันสิบเก้า แล้วแบบคนดูเยอะมากนะคะ แล้วก็ เอ่อถูกพูดถึงในโลกโซเชียลแม้กระทั่งแมกกาซีนต่างๆก็มาพูดถึงเยอะมากๆนะฮะ เอ่อเป็นเรื่องแนะนำจริงๆเหมือนกันที่อยากให้ดูนะฮะ อีกเรื่องนึงที่สำคัญสำคัญเดี๋ยวนี้ใครๆแฟนๆทั้งหลายเนี่ยก็พากัน เอ่อติดตามว่าฉากเลิฟซีนดีไหมคะจูบดีไหมคะใดๆอยากบอกเลยว่าพระเอกเรื่องนี้ทำหน้าที่ไม่ขาดตกบกพร่องจริงๆเลิฟซีนเรื่องนี้ดีมาก <laughs> จิกหมอนมากแล้วไม่ได้พร่ำเพรื่อ อย่างเช่นฉากจูบเนี่ยมันไม่ใช่สักแต่ว่าแบบเออเออาจูบเออาจูบเหมือนแบบซีรีส์เดี๋ยวนี้ที่เราดูกันแล้วแบบจูบเยอะไหมคะอะไรคะไหมคะแต่คือมันมีเหตุและผลของการกระทำอะ ว่าแบบมันมี feeling ในทุกตรงเลยว่าเรานั่งดูเรารู้เลยว่าโอ้ ฉากเนี้ย คือสถานการณ์นี้บรรยากาศแบบนี้ เออมันก็ต้องจูบแหละแล้วมันก็มี feeling ของการแสดงออกอยู่ในนั้นมันไม่ใช่สักว่าจูบเอาปากชนกันดื้อๆอะไรอย่างเงี้ย มันมีมันมีอารมณ์มันมีเหตุผลอยู่ในนั้นหมดนะฮะ ตัวละครเรื่องนี้ที่เราต้องแบบนอกจากเขา cast มาดีแล้วเรื่องนี้จะต้อง กรี๊ดกราดและหวีดหวาดอย่างมากก็คือฉายาสามีแห่งชาติของไต้หวันคือพระเอกหรือว่า Jasper Liu หลิวอี่หาวเนี่ยนะคะ คือ ดูเรื่องนี้แล้วเราตกหลุมรักเขาเลยอ่ะ อาจจะเป็นสามวันนี้ที่ตกหลุมรัก หลิวอี้หาวหลังจากที่เดือนที่แล้วตกหลุมรักหยางหยางมาเนาะ <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะ คือเป็นสมเป็นสามีแห่งชาติไต้หวันจริงๆคือถ้าดูจากโปสเตอร์ภาพนิ่งเราอาจจะรู้สึกว่า เออพระเอกคนนี้ก็ อาจจะไม่หล่อเท่าไหร่เนอะอะไรอย่างเงี้ย แต่ อยากบอกว่าให้เข้าไปดูก่อนนะฮะแล้วตอนนี้เรากำลังไล่หาดูซีรีส์ทุกเรื่องของ Jasper Liu อยู่เลยเพราะรู้สึกว่า ตกหลุมรักวิธีการแสดงรอยยิ้มแล้วก็งานสายตาเขามาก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 จริงๆนะคะ ดีอย่างแรง ยิ่งช่วงแบบช่วงที่ต้องเล่นเป็นแบบช่วงต้นๆเนาะแต่ช่วงที่เป็นหนุ่มเพย์บอยนักล่าโอ้โหงานสายตาที่แบบมองว่าเอออยากได้คนนี้อะไรอย่างเงี้ย ยอมแล้วจะพ่อแค่พอแค่พยักหน้านี่ก็เดินตามกันแล้ว พลานุภาพการทำลายล้างรุนแรงมากจริงๆสำหรับ Jasper Liu ไม่สงสัยเลยว่าทำไมเขาดังมากๆที่ไต้หวันนี่แน่นอนสามีแห่งชาติอยู่แล้วแล้วดังข้ามไปถึงเกาหลี มีผลงานแบบเป็นเหมือนแบบ document เป็น เป็นรายการ Together กับเอ่อ กับพระเอก เกาหลีของเราด้วยนะคะเป็นเป็นสองหนุ่ม เกาหลีไต้หวันเดินทางตามหาแฟนคลับทั่วเอเชียอะไรเงี้ยคือ รู้เลยว่าทำไมหลิวอี้หาวดังขนาดนั้นเพราะว่า เขาฝีมือจริงๆเคมีดีจริงๆแล้วแบบการแสดงออก inner ดีมากจริงๆนะคะ มีคนบอกว่าเออเขามีอารมณ์คล้ายๆเรนเหมือนกันพอดูแล้วเสร็จเออมันมันมีกลิ่นประมาณนั้นอยู่เหมือนกันสำหรับเรสำหรับเอ่อ Jasper Liu นะคะ ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ รัดคิวมากอะ ดูแล้วต้องต้องเล่าเลยคือรู้สึกตื่นเต้นหวีดหวาดมากกับซีรีส์ไต้หวันที่ที่ที่ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเหมือนซีรีส์แห่งชาติที่ พลิกขึ้นมาโด่งดังมากๆใน สองสาม ปีที่ผ่านมานะคะ ก็ได้ได้นักแสดงระดับสามีแห่งชาติเนาะแล้วก็บทต่างๆอาจจะมีแบบความ ความผูกบางอย่าง ปมบางเรื่องที่เรารู้สึกว่าอ้าว ไม่เห็นคลายเลยเช่น เอ่อแฟนพระเอกชอบพูดตลอดเวลาว่าคุณสัญญากับแม่ฉันว่าจะดูแลฉันไปตลอดชีวิตนะเอ๊ะมันต้องมีเหตุผลป่ะว่าเพราะทำไมแบบจะต้องแบบไปรับปากขนาดนั้นคือ มัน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 มีบุญคุณความแค้นอะไรกันเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ไม่ได้ไปคลี่คลายตรงนี้ข้างหลังให้เราอะนะคะ บางช่วงมันก็จะมีความตรงนี้อยู่บ้างแต่โดยภาพรวมแล้วจัดว่าดีมากเลยทีเดียวแล้วก็ถ้าให้คะแนนเต็มสิบเราให้เก้าเลยเหมือนกันนะสำหรับเรื่องนี้นะคะเดินก็ให้เครดิต พระเอกเยอะหน่อย ไม่แต่ว่าจริงๆเรื่องของบทเรื่องของการวางการแสดงร่วมกันอะไรเงี้ยเป็นเรื่องสำคัญแหละเป็นการทำงานเป็นทีมนะคะ อยากแนะนำค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้วันนี้พี่ดูอะไรก็เป็น ซีรีส์ฟักไต้หวันบ้างเนาะ หลังจากเกาหลีแล้วไต้หวันคราวหน้าจีนแผ่นดินใหญ่ต้องมาแล้วแหละ <laughs> อี พี สาม อี พี สาม เราจะพยายามเอาจีนแผ่นดินใหญ่มาพูดถึงกันนะคะก็วันนี้ขอบคุณมากค่ะสำหรับการติดตามรับฟังแล้วก็วันนี้พี่ดูอะไร อี พี หน้าจะพูดถึงเรื่องอะไรติดตามกันอีกทีนะคะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ